ไม่ได้ไปไหนหรอก ตังค์ที่ได้มาหนูไม่ได้ไปไหนหรอก ปิดบ้านตัดหนี้สิน อยู่แบบไม่มีหนี้ ก็พอใจแล้ว ทุกวันนี้อยู่แบบ ไม่มีหนี้ก็พอใจแล้ว เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ให้มาหนูก็เอาไปปิดบ้านเลย ปิด ให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน อย่างน้อยก็คือที่อยู่อาศัย ทุกวันนี้ก็ ทำงานอะไรเงี้ย พี่เนี่ยลูกแฟนคลับถามหาอ่ะลูกมานี่มา หนูปิดไปแล้ว ปิด บ้านปิด รถลาอะไรไม่มีไม่มี ไม่ได้มีหนี้แล้ว นี่มาไอ้อ้วนอันนี้มาลูกมาคนคนนี้เขาถามหาลูกได้นะ
เช็ดตัวหนึ่งเช็ดตัว
โอ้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  อ่ะสวัสดีค่ะอย่างสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตุ๊ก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  พี่เนี่ยแปรงฟันยังเขาว่าเงี้ย ยังไม่ได้แปรง
ฉีดเฉยๆฉีดให้หินปูนมันหลุดก่อน
ยายเอาไอ้นี่ขัดฟันให้ ไม่กล้าให้มันไปขูดหินปูนอ่ะกลัวมันสลบแล้วมันไม่ตื่น
เขา เขาต้องวางยาสลบ
พี่เนี่ยเป็นไรอ่ะ <laughs> นี่
ไม่พอใจเราจะหายาแล้ว
ไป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  มองตามยายใช่ อาย มันรู้นะถ้าคนแบบว่า ถ้าเราเอาเอาแบบว่า เขาเรียกอะไรโทรศัพท์มาส่องมันเนี้ย มันก็จะ หันหน้าหนีอ่ะนั่นเนี่ย